ขายได้ทุกวันเลี้ยงตัวเองได้ถึงอาจจะยอดมันจะตกลงไปบ้างเพราะว่าความหนาวอุณหภูมิมันเป็นตัวควบคุมอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
แต่คนอื่นไม่ได้แต่เราได้
มีให้ลูกค้าทุกวันนะคะ
มีลูกค้าทุกอย่างนี้ถือว่าดกไหม
ดกค่ะดก
อืม
จะมันก็ทยอยมานะอย่างดอกขาวๆเนี่ยคือของวันนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ อ่าเนี่ยดอกขาวๆที่ใกล้จะเก็บวันนี้หรือพรุ่งนี้ละ
นะฮะ อันนี้ ครับ วันนี้นะครับดอกขาวเนี่ย
วันนี้ ดอกขาวนี่วันนี้ละ
เอ่อ ถ้าถ้าดอกอย่างนี้ก็คือพรุ่งนี้
อ๋ออย่างนี้นี่คือพรุ่งนี้แต่ถ้าขาวอย่างเงี้ยวันนี้ละ
ครับพรุ่งนี้ วันนี้เลย
โอ้โห
วันนี้เก็บหมดเลย
อ่า
คือว่า
โอ้แล้วดก
ผลของการใช้ไอ้กอแก้วนาโนเนี่ยนะ
ครับ
คือดอกมันจะไม่มีสีม่วงสีน้ำตาล
อ่ะ
อ่านี่นะมันช่วยมันช่วยควบคุมไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ดอกที่มันเกิดจากเชื้ออะไรสนิมเชื้อราอะไรพวกนี้
คุณภาพ อ่าอ่าอ่า
ดำก้านดำอะไรถ้ามันเป็นเชื้อไอ้ราเป็นก้านสนิมเนี่ยมันจะแดงแล้วจะไปร้อยมาลัยไม่ได้
อ๋อถ้ามันมีเชื้อติด
ทั้งอย่างนี้สมบูรณ์
ติดเชื้อเนี่ยมันจะเป็นแล้วมันจะร้อยไม่ได้
ก้านสนิมดอกสีม่วงค่ะ
ร้อยไม่ได้
แล้วก้านมันจะเป็นมัน
เหี่ยวงี้เอ่อร้อยร้อยเข็มไม่ได้
เหี่ยว อ่า ร้อยเข็มไม่ได้อย่างนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์ดี
ครับ สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ค่ะดอก
อ๋อ
อย่างเงี้ยสมบูรณ์เลย
ครับโอ้ครับนี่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 
ก้านยาว
ครับก้านยาวนะตรงก้านจะตรงใช่ไหมฮะอ่า
ครับ พอก้านยาวเวลาแม่ค้าเป็นร้อยเนี่ยก้านมันยาวแล้วมันจะดูเป็นพวงใหญ่
สวย
ครับอ๋อ
แล้วดอกก็จะใหญ่
มะลิที่สมบูรณ์
ครับ
ก็คือว่า ก้านจะตรง
ก้านตรงก้านยาว
ดอกจะ จะจะอุ้มอุ้ม
อูม
อ
อวบื
มอวบ
อวบดอกเขาอวบ
ก้านตรงก็ทำให้มันลอยง่ายคือแสดงเห็นว่ามันสมบูรณ์นั่นเอง
ครับ
สมบูรณ์
ครับนี่นี่
นี่แหละคืออันเนี้ยคือผลของไอ้สายมะลิสายพันธุ์ในพันธุ์ราชบุรณะนะ
นี่นี่เขาเรียกว่าพันพันพัน
ดอกนิด ราชบุรณะครับ
ราชบุรณะ
ครับ
อืม
แต่ที่เขาปลูกกันอย่างอื่นนะดอกจะแหลมแล้วดอกไม่โตอย่างนี้
ครับ
ก้านสั้นกว่านี้
ก้านสั้นกว่านี้
ครับ
อืม
ยังไงครับมะลิดกมากเลยทีเดียวขอบอกเลยครับว่าใช้กอแก้วนาโนจะดกแบบนี้ทั้งปีเลยต้องขอขอบคุณกอแก้วนาโนหรือสองเกลอมหัศจรรย์ของเรานะครับนอกจากจะใช้ได้กับมะลิแล้วยังใช้ได้กับดอกกุหลาบอีกด้วยเรียกได้ว่าสวยไปตามๆกันเลยครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ที่นี่ยังใช้กับดอกดาวเรืองผลผลิตก็ออกมาดกและดอกใหญ่สวยอีกด้วยจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมครับจากสวนมะลิจากไร่มะลินะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในแปลงของดอกดาวเรืองนะครับทั้งหมดพี่ชอบปลูกดาวเรืองไว้กี่ต้นครับเนี่ย
ก็หนึ่งหมื่นต้นครับ
ประมาณหนึ่งหมื่นต้น
ครับ
เป็นพันอะไรนะ
เอฟ เอ็ม สิบ
เป็น เอฟ เอ็ม สิบ
เอฟ เอ็ม
ค่ะ
สิบ
มันไม่เกี่ยวกับทองเฉลิมอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคนคนละพันกัน
ไม่ไม่ใช่ทองเฉลิมก็จะสูงอันนี้อันนี้เขาจะต้นเตี้ย
อ๋อนี่คือความแตกต่างเพราะว่าผมเคยไปถ่ายดาวเรืองมาสูงระดับหน้าอกผมเนี่ย
ค่ะอันนั้นเขาจะสูงดอกเขาจะใหญ่อีกคนละ
อีกพันหนึ่ง
เอออีกพัน
พันไงคนละสายพันธุ์
คนละพันกันไอ้โน่นต้นจะสูงใหญ่แล้วก็ดอกก็จะใหญ่แต่อย่างนี้นี่หมายถึงว่าต้นมันจะเตี้ย
ค่ะ ค่ะ
ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ยสำหรับเหมาะสำหรับร้อยพวงมาลัยโดยเฉพาะค่ะ
พระ อ๋อนี่จะ
ร้อย
ร้อยพวงมาลัย
ค่ะ ร้อยพวงมาลัย
แล้วต้นเตี้ยนี่คือว่าเราตัดเนี่ยดอกมันจะมาดกมาไล่ๆกันเลยเนี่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 ย
เออเออยิ่งยิ่งตัดมันจะยิ่ง
นะ ยิ่งตัดยิ่งดอกยิ่งเยอะ
ยิ่งตัดยิ่งยิ่งแตกค่ะยิ่งยิ่งออกดอกเยอะ
คือ
ครับ
ข้อดีของพันเตี้ยของไอ้พันธุ์นี้เป็นสิบต้นมันเตี้ยเนี่ย
ครับ
คือว่าถ้าเกิดฝนมาลมมาเนี่ยนะถ้ามันอยู่ระยะอายุอยู่ไปถึงนั่นเนี่ย
ครับ
ถ้าฝนมาลมมาถ้าดินเปียกเนี่ย มันพัดลมหมดทำดาวเรืองต้นสูงอะ
ครับอ่าใช่ใช่
ต้นต่ำนี่มันจะได้เปรียบ
ใช่ใช่มีลมมีฝนมาพายุมานะอย่างนี้ก็ยังยืนอยู่ได้
ครับอ่าอ่า ก็ยืนอยู่ได้ครับ
ครับทีนี้ผลผลิตล่ะ
ผลผลิต
ผลผลิตก็
ก็ อันนี้ อันนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเราปลูกเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่เราเราฉีดกอแก้วนาโน
ครับ ทางดินใส่ไหม
ไม่ใส่เลยไม่
ไม่ใส่ครับ
โหนี่นี่ทางดิน
ใส่เลย ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่ค่ะเราใช้กอ
ใส่
อืม
แก้วนาโนฉีด ห้าวันเจ็ดวันครั้งหนึ่ง
ห้าวันเจ็ดวันครั้งหนึ่ง
เหมือนเหมือนเหมือนมะลิอ่ะ
ค่ะ เหมือนมะลิเลย
ทำแบบเดียวกับมะลิ
เออเรา
เราจะฉีดพร้อมกัน
แสดงว่าที่นี่เนี่ยไม้ดอกต่างๆเนี่ยใครก็สามารถที่ว่าไปสูดดมได้อย่างสนิทใจ
ได้เลยค่ะค่ะ
ได้ได้ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะดมสารพิษเข้าไป
ใช่ใช่
ไม่ต้องกลัว
ปลอดสารพิษแน่นอน
อ่ะ
นะครับนี่ตัดไปบ้างยังครับ
ตัดไปเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วค่ะ
ประมาณสองกี่วันตัดครั้งยังไง
ก็ วันเว้นวันบางวันก็ทุกวัน
แล้วแต่ตลาดด้วย
อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะอยู่
อยู่ที่ลูกค้าสั่ง
อยู่ที่ความต้องการของตลาด
ที่ลูกค้า
ค่ะแต่ส่วนใหญ่เราจะตัดทุกวัน
เราจะดูยังไงถึงจะดอกไหนถึงจะตัดได้
ที่ที่ที่ดอกค่ะ
อันเนี้ย
อืมนี่ครับคุณผู้ชมอ๋อดูที่ว่ามันบานมาพอจะสุด
เต็มฟูมันฟูเนี่ยนูนนูนฟู
อ่า บานฟูเต็ม
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้
ยังยัง
นี่ยังไม่เต็มนี่อย่างนี้ไม่ได้นี่อ่า
อ่ายังไม่เต็มอ่านี่นี่ยังไม่ยังไม่หมด
ถ้าฟูอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยฟูนี่
อ่าอ่า ครับอย่างเงี้ยนี่เต็มแล้วบานหมดแล้วใช่
ครับอ่า
ค่ะ
ไหมอ่าเกสรตรงกลางไม่มีแล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยเก็บได้
อาจจะมีกระติดนิดหน่อย
เก็บได้
ครับก็รอไปที่ตลาดมันก็จะบานเพิ่มอีกนิดนึงครับอืมราคาเป็นยังไงครับพี่ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ดาวดาวจะถูกหน่อย
ครับ
เพราะว่าที่อื่นๆเขาก็ปลูกเหมือนกันหมดหน้าแล้งเนี่ยจะเหมือนกันหมดก็ตอนนี้เราจะส่งอยู่แค่ดอกละแค่ห้าสิบตังค์หกสิบตังค์แล้วแต่ไซส์ขนาด
อืมห้าสิบหกสิบ
หกสิบตังค์ห้าสิบตังค์
อย่างนี้อย่างนี้
สี่สิบตังค์แล้วแต่
สี่
ก็
ไซส์
สิบตังค์
ไม่เกินห้าสิบตังค์อย่างเงี้ยห้า
อ่าอย่างเงี้ยนะดอกนั้นไม่เกินฮะก็ถือว่าราคาดี
ห้าสิบตังค์สี่สิบตังค์สามสิบตังค์อยู่ที่ลูกค้าจะสั่งมา
เพราะ เพราะหมื่นต้นเนี่ยมันมันมีไม่น้อยกว่าห้าหมื่นดอกนะ
แล้วแต่ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะต้นหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าดอกแต่ว่ามันก็ทยอยออกไปเรื่อยใช่ไหม
ทยอยค่ะ
มากกว่าห้าดอกครับคือว่าผมจะไล่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะเบี้ยพันนี่
ครับ อ่าฮะ
ต้นละ
สองบาท
สองบาท
ครับ
ตัดชุดแรกได้หมดละ
สอง สองสองบาทเนี่ย
ครั้งแรกเลยเที่ยวเดียวคือเที่ยวเดียวต่อต้น
ต้นหนึ่งเนี่ย มันมียี่สิบดอกขึ้น
รอบเดียวเนี่ยนะ
รอบเดียวครั้งเดียวต่อต้น
ต้นเดียวเนี่ยประมาณ
ต้นเดียวอ่ะยี่สิบดอกขึ้น
ยี่สิบดอกขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืม
เรามีนาโนนาโนนาโนดี
<laughs> มัน ใช่ใช่เพราะว่าไปมาทุกสวนสองสวนสามสวนทั้งที่กาญจนบุรีทั้งที่นครราชสีมาคนที่ปลูกดาวเรืองแล้วได้ใช้กอแก้วนาโนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าใช้แล้วเนี่ยมันดอกออกเยอะมาก
ดอกเยอะค่ะ
แล้วคุณภาพดอกดี แข็งแรง
ลูกค้าชอบนะไปแล้วก็ชอบแล้วก็บอกว่าไง ดอกสีมันสด
ครับอืม
พันเดียวกันอย่างที่ที่อื่นเขาไปส่งอ่ะร้านอื่นเจ้าอื่นเขาไปส่งแต่เขามามามาบอกของเราว่าดอกสีมันสดมันสวย
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ไปดูไร่องุ่นคุณยายครับ พื้นที่บนเนินเขาตกแต่งอย่างสวยงามทีเดียว ขอบอกเลยครับว่าองุ่นไร่คุณยาย หวานจับใจจริงๆครับ วิธีการปลูกนั้นจะเป็นอย่างไรองุ่นจะหวานขนาดไหนไปชมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมยังตระเวนอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการทำเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับบอกได้เลยว่านี่คือ สวนองุ่นคุณยายใช่ไหม
ค่ะ
ไร่องุ่นคุณยายโอ้โหสวยงามอลามตาจริงๆครับเขาทำอย่างไรถึงให้ได้องุ่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
อ่า ปวิชยาดาชัยเลิกค่ะ ชื่อเล่นแดง ค่ะ
พี่แดงนะขออนุญาตเรียกว่าพี่แดงเนาะยังไม่ได้แก่เลย
ค่ะ
<laughs> อีกท่านหนึ่งก็คือ
ผม อืมชื่อเนียนครับ
ครับ พี่เนน
ครับผม
ครับเป็นผู้ที่
ช่วยดูแล
คนดูแลไร่องุ่นคุณยายไร่องุ่นของพี่แดง
ครับ ครับ
นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นดีเจนะครับ
ครับ
ดอกรักนะ
ครับ
พี่น้องอาจจะฟังคุ้นเคยกับเสียง
ครับ
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับทั้งหมดเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางพี่แดงและก็ทางพี่เนน
ครับ ครับผม
นะครับถึงการทำองุ่นที่ได้เป็นองุ่นปลอดสารพิษด้วยนะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นใช้อินทรีย์อย่างเดียว
ครับผม
นะครับใครไปใครมาก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
บริโภคได้เลย
ครับ
ไม่มีสารพิษอยู่
ไม่มีสารพิษแน่นอนครับ
ครับทั้งหมดพี่แดงปลูกไว้ทั้งหมดกี่ไร่
ประมาณสิบไร่อะค่ะ
ประมาณสิบไร่
ประมาณสิบไร่ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วพี่เนี่ย
ปีนี้ค่ะ ปีที่สาม
ปีนี้เป็นปีที่สามเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ค่ะ พันธุ์ที่เห็นนี่คือ Black Opal
Black
Black Opal ค่ะ
Opal
ค่ะ แต่ในในไร่ของเราเนี่ยจะมีอยู่สี่พัน
มีอยู่สี่พันด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะ Black Opal นี่มากที่สุด
ความแตกต่างทำไมถึงมาเลือก Black Opal มากที่สุด
มันเคยเคยไปลองชิมแล้วมันอร่อยดีค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพงไม่แพงหมายถึงว่า
เอา
ดีกับเราหรือดีกับผู้บริโภค
ดีกับผู้บริโภค <laughs> อ่ะ
ดีกับผู้บริโภคใช่ไหม Black Opal มีเมล็ดไหม
ไม่มีเมล็ดค่ะ
เป็นองุ่นไร้เมล็ด
องุ่นองุ่นไร้เมล็ด
ขายตามท้องตลาดเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยอายุตอนนี้สามปี
ค่ะ
ที่ออกดอกมันจะออกดอกติดผลเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณสี่เดือนถึงเก็บตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มออกดอกจนถึงเก็บผลผลิตหมดประมาณสี่เดือนใช้เวลาประมาณสี่เดือน
ติดดอกดอกบานผสมเกสรอยู่เป็นลูกติดผลอยู่จนเก็บเกี่ยวนี่ใช้เวลาประมาณสี่เดือน
ค่ะ
สี่เดือนอย่างอย่างสมมุติว่าพี่ปลูกไว้เนี่ยอย่างพื้นที่เนี่ยคิดยังไงว่าเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ อย่างร่องหนึ่งแถวหรือแบบนี้ คำนวณได้ไหมหรือว่าช่อหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
เอ่อถ้าเป็นช่อเนี่ยได้อยู่ค่ะน่าประประประมาณได้อยู่
ครับ ประมาณว่าสัก
ค่ะ
ช่อหนึ่งส่วนใหญ่ประมาณสักหนึ่งกิโล
ค่ะโลโลโลกว่าสองโลอย่างเงี้ยค่ะ
กิโลกว่าๆราคากิโลละ
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับคุณผู้ชมทั้งหมดมีอยู่พื้นที่ประมาณสักสิบไร่เศษๆเห็นจะได้อ่ะก่อนจะคุยลึกไปกว่านั้นเดี๋ยวจะถามนิดหนึ่งการขั้นตอนการปลูกองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วมันปลูกได้ทั่วประเทศไหมหรือว่าที่พื้นที่นี้เชียงใหม่ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ที่อื่นปลูกได้ไหม
ปลูกได้ครับ
ปลูกได้เหมือนกัน
ครับปลูกได้เหมือนกัน
มันมีผลกระทบอย่างอื่นไหมว่าความอุดมสมบูรณ์รสชาติที่มันเปลี่ยนไปไหม
มันก็อยู่ที่การใส่ปุ๋ย
คือ
บำรุงปุ๋ยบำรุงต้นอะไรเงี้ย
การดูแล
การดูแลที่
พี่เนนมีวิธีการดูแลองุ่นของพี่แดงยังไงครับถึงได้ออกมาดี
ก็มีส่วนมากมีปุ๋ยคอกมาใส่
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปุ๋ยคอก
ครับใช้ปุ๋ยคอก
ไม่ค่อยใช้เคมีเลย
ครับ
และการใช้ทางใบการใช้กอแก้วนาโน
ครับ
นะเป็นยังไงใช้ในช่วงไหนบ้าง
ก็ใช้ช่วงตอนที่ว่าติดผลแล้ว แล้วก็ตอนเริ่มออกดอก
ติด ตอนเริ่มออก
แทงช่อต้นติดช่อ
ตอนตอนแทงช่อออกมา
ช่อครับครับ
ฉีดอัตราการฉีดเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เป็นพืชที่สนใจมากสำหรับองุ่น
จากการฉีดก็ใส่กรอบแก้วนาโน
นะ
เก้าสิบซีซี
ครับ
แล้วก็แคปซูลสองเม็ด
เก้าสิบซีซีชนิดน้ำกอแก้วนาโนชนิดน้ำบวกด้วยแคปซูลอีกสองเม็ด
ครับ ครับผม
ผสมน้ำทั้งหมดเท่าไหร่
สองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตรน้ำสองร้อยลิตรพี่ฉีดได้ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่
พื้นที่ กะอะไรเนี่ย
ในสองร้อยลิตร
เนี่ยค่ะประมาณประมาณแปลงหน้า
ก็
แปลงนี้ทั้งหมดนี่จะกี่ไร่ได้ครับพี่เนี่ยแปลงนี้ที่เห็น
อืมน่าจะประมาณไร่
เพราะองุ่นเป็นพืชที่กินอาหารเยอะ
น่าจะประมาณ
อื
ประมาณประมาณประมาณ
ไร่นะ
ม
ไร่ได้
ต้นทุนพี่ในการปลูกองุ่นต้องทำมุ้งครอบอย่างนี้ทั้งหมดไหมถ้าเราไม่ทำได้ไหม
เราไม่ทำก็ได้ครับ แต่เรามันไม่ปลอดสารพิษ
ไม่ปลอดสารพิษเรื่องแมลงรบกวนก็อาจจะมีผลกระทบ
คือหนึ่งเรื่องแมลงรบกวน ครับผม
แต่ว่าเนี่ยเราทำแบบนี้มีมุ้งครอบอย่างดี
ครับ
เรื่องแมลง
ค่ะแมลง
กันได้เลย
กันได้เลยครับ
กันได้
สบายใจได้นะเชื้อโรคต่างๆไม่ต้องใช้ยาด้วยใช่ไหม
ครับ
เคมีไม่ต้องใช้เลย
ครับ
อืมลงทุนสูงไหม แต่ละ แปลงแต่ละไร่
ก็มันเลอะมันลงทุนไปทีละน้อยค่ะอย่างมุ้งนี่กางไปทีละแปลงเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้กางมุ้ง
ครับ
พอดีว่าพอองุ่นเริ่มสุกอะ นกมันมาจิกกิน
อ่า
ก็เลย ก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงป้องกันไม่ให้นกมาจิกกิน
ครับ อื
ก็เลย
ม
พอแปลงนี้เริ่มจะสุกก็ซื้อมุ้งมากาง
ครับ
มันก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้แมลงพวกหนอนผีเสื้ออะไรเข้ามาเกาะบางไข่
อ๋อ ทีนี้ได้ทั้งหมดเลยนะป้องกันพวกแมลงต่างๆพวกนกต่างๆพวกศัตรูขององุ่นทั้งหลายแหล่
ครับ
กันได้ทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็ประหยัดในเรื่องของการ
ใช้
ใช้ยาใช้เคมีต่างๆไปในตัว
ใช้
ครับ
ควบคุมได้แล้วก็ปลอดสารพิษด้วย เนี่ยแปลงเนี้ยนี่อีกเมื่อไหร่จะเก็บได้ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ประมาณเดือนเมษา
ประมาณเดือนเมษา
ค่ะ
ต้นเนี้ยครับอยากจะให้คุณผู้ชมดูนิดนึงอ่ะขึ้นมานิดนึงพี่นี่มันต้นใหญ่นี่มันต้นไม้หรือต้นอะไรครับเนี่ย
ตัดต่อได้ไหม ตัดต่อได้ไหม
นี่ นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้นนี้มันเป็นการซื้อต้นแก่มา
อ๋อ
มันเป็นการซื้อต้นโตมา
นี่ ซื้อต้นโตที่ซื้อมาได้ด้วยเหรอมาปลูกได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะ
อันนี้ซื้อต้นโตมาเพราะว่าการปลูกครั้งแรกเราไม่รู้ว่ามัน มันยังไงมันจะดีคิดว่าซื้อต้นต้นโตแบบนี้มาเนี่ยมันจะได้ผลเร็วแต่ก็ปรากฏว่า
ครับ อ่าฮะ
ต้นเนี้ยค่ะต้นเนี้ยเป็นเป็นต้นเล็กๆ
ต้นเล็ก
ครับอ่าไหนไหนเอ่ยทางไหนพี่
ต้นต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่าโน่นโน่นโน่นนะคะเนี่ย
เล็กๆแบบนี้เหรอ อย่างนี้
อ่าอ่า
อย่างนี้
อ่าค่ะ
ครับอย่างนี้
อันเนี้ยอันนี้ตอนซื้อมาก็มันจะประมาณเนี้ย
อ่า
กิ่งมันจะประมาณเนี้ย
อ่าซื้อมาตอน
เอามาปลูกก็ปรากฏว่ามันมันให้ผลพร้อมกัน
เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็มันมันเป็นการออกผลนี่มันเป็นฤดูไหมเป็นหรือมันเป็นยังไงพี่พี่เนน
มันไม่ใช่เป็นฤดูครับพอเราเก็บเกี่ยวชุดนี้เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็พักกิ่งไว้สักหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็แต่งใหม่
แต่งใหม่
ครับ
มันก็จะออกอีก
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยปีนึงมันออกได้กี่ครั้งล่ะ
ถ้าสมมติถ้าใช่จริงๆก็ปีหนึ่งสามครั้ง
โอ้โหปีละสามครั้ง
หรือว่าปีหนึ่งสองครั้งประมาณเนี้ย
มันปีสองครั้ง
อย่างน้อยๆก็ปีละสองครั้ง
ครับผม
ดูแลดีๆใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ทำให้ออกได้ปีละสองครั้ง
ครับ
ในพื้นที่แปลงเนี่ยพี่ ถามนิดหนึ่งรายได้ ไม่ต้องบอกจริงก็ได้ฮะเอาคร่าว
ไม่ค่ะ คือ คือองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งมันจะให้ผลสองครั้ง
ๆครับ
มันจะมีฤดูของการออก
การออกฮะฮะ
ค่ะแต่ทีนี้ว่าเราทำให้มันหมุนเวียนให้มันได้ออกทุกเดือน
ครับ
พอบางบางบางชุดเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ในฤดูมันก็จะให้ผลน้อย
ครับ
มันเลยเอามาประเมินรายได้ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าที่อยู่ในฤดูก็โอเคอะค่ะ
อืมแต่ว่า ครับ พี่มีวิธีการทำให้มันออกได้ทุกเดือนคือออกสองครั้งก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกให้มันตรงฤดูทีเดียว
ค่ะ
พยายามทำหมุนวนให้มันออกมีขายทั้งปีอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้ผลผลิตดีกว่า ราคาดีกว่าไหม
ราคาเดิม
อ๋อเป็นราคาเดิมตายตัวอยู่เลย
ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้ต้นทุนในเรื่องการดูแลในเรื่องของการใส่ปุ๋ย พูดวนมาที่กอแก้วนิดหนึ่งการใช้สองเม็ดน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
กับอีกกี่ซีซีนะ
เก้าสิบซีซี
เก้าสิบซีซีในการฉีดแต่ละครั้งกี่วันพี่ฉีดครั้งหนึ่ง
สิบวันครั้ง
สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้ก็ประหยัดเหมือนกันนะพื้นที่อย่างนี้และผลของการฉีดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย
ก็ดีครับเนี่ยดูสักเขตดูเนี่ย
ถามพี่แดงเป็นไง
เออ
ลุงเนนพี่แดงก็ฉีดแล้วผลออกมาเป็นไงใช้กอแก้ว
มันก็โอเคค่ะองุ่นก็ยังออกออกออกลูกได้เยอะอยู่
พวงหนึ่งประมาณกี่กิโลครับแม่แดง ใช้กอแก้วแล้วอ่ะ
อ่า มัน มันก็ไม่แน่ค่ะ อย่างประมาณอันนี้อันนี้นี่ถ้าโตเต็มที่จะเกือบกิโล
อ๋อ โอ้โห
อือหือโตเต็มที่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
ค่ะ เกือบเกือบกิโลค่ะ
ครับ
มาหกเจ็ดขีดขึ้นไป
ค่ะ อ่าอย่างอย่างพวงเมื่อกี้นะเกือบสองโล
ครับ
อืม
แล้วแต่
เพราะว่า
เออสวยนะ
ช่วย
ผมยังไม่เคยเข้ามาชมองุ่นอย่างนี้จริงๆจังๆสักครั้ง ถามพี่เนนการฉีดไปกี่วันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือความแตกต่างจากเดิม
ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าวัน
ใช่ก็ สิบถึงสิบห้าวันนี่เห็นชัดเจนแล้ว
เห็นชัดเจนใบที่เขียวขึ้นแล้ว
ว่าเริ่มใบก็เขียวขึ้น
ครับ
ทีนี้พอเริ่มถึงระยะของการติดดอกติดติดผลออกมาเนี่ยมันมันทำให้มันมีความดกขึ้นไหมหรือว่ามันเห็นอะไรชัดขึ้นมาไหมนี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับแปลงนี้
สองครั้งครับ
สองครั้งแล้ว
ครับ
ก็ประมาณสิบถึงสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โหพอใจไหมครับพี่ที่ออกมา
<laughs>
พอใจไหมพี่แดง
อ่าก็ก็โอเคอะค่ะ
อืมพี่เนนล่ะคนใช้
ผมก็โอเคนะผมบอกว่า หน่วยมันก็โอเค
อืม
ดูสีสีหน่วยสีอะไรสีอย่างเงี้ย
มีมีที่มันโตกว่านี้ไหมครับ
มันมันสีมันใสดี
มีค่ะ
มี
มีอยู่ทางไหนเอ่ย
อยู่แปลงแปลงข้างบน
แปลงบน
อยู่แปลงข้างบนที่มันโตแล้วเข้าสีใช่ไหม
เก็บขายเก็บเก็บขายแล้ว
เก็บขายแล้วด้วย
ค่ะ
วันนี้มีสามารถที่ว่าชิมได้ไหม
มี
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้พี่แดงพาไปชมอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบไร่ใช่ไหมแต่ว่ารวมกัน
อ่าอ่ารวมรวมกันทั้งหมด
สิบไร่แต่มีบางแปลงที่สามารถที่ว่าเก็บขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว
นะวันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าองุ่นของพี่แดงโดยการดูแลโดยการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำชนิดแคปซูลนั้นผลออกมาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนเดี๋ยวบอกครับ อ่ะไปเราไปกันทางโน้นดีกว่า
องุ่นที่นี่น่ากินไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แถมปลอดสารพิษอีกต่างหาก เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงองุ่นที่สามารถทานได้แล้ว จะออกมาหวานขนาดไหน รสชาติเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ
อย่างนี้พันธุ์อะไรเนี่ยเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้บิวตี้สามแปลงเนี่ยข้างบนไปจะเป็นแบ็กโอปอ
อ๋อ นี่นี่นี่เป็นบิวตี้แต่สีคล้ายกันอ่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สีคล้ายกันแต่นี่มันจะเม็ดเล็ก
นี่นี่เป็น ไอ้นี่เขาทำไวน์หรือว่าว่าทานสด
ทานสดค่ะ
ทานสดได้เลย
ค่ะ